ก็สวัสดีด้วยนะครับทุกคนคลิปนี้นะครับก็จะเป็นคลิปสำหรับ แนวทางหวยลาวพัฒนานะครับ ก็ งวดที่งวดที่แล้วนะครับก็ สูตรที่การคำนวณทั้งสามสูตรนะครับก็หลุดหมดเลยนะครับนะก็หลุดพร้อมกันกันนะครับ ก็ ถ้ามาหลุดนะครับผมก็จะเอามันพักไว้ก่อนนะครับ ก็เอาสูตรใหม่ขึ้นมาแทนนะครับ สูตรใหม่ ในวันนี้ก็จะเป็น สามสูตรเหมือนเดิมนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับสามสูตรนี้นะนะครับ เอาสูตรที่หนึ่ง กับสูตรที่สองเนี่ยนะครับคำนวณได้ตัวเลขตัวไหนเอามาจับคู่กันก่อนครับ แล้วก็ตามด้วยสูตรที่สามนะครับ สูตรที่สามจะเป็นสูตรที่ คัดตัวเลขนะครับว่าใน สิบสอง ชุดนั้นมันเด่นชุดไหนนะครับ ก็ก่อนอื่นนะครับ ก็มาดูสถิติการเดินของตัวเลขนะครับ มันเริ่มเดินตั้งแต่งวดเอ่อแปดสี่ สามหนึ่งนะครับ ก็ถือว่าเดินได้แค่ ห้างวดนะครับ ก็เดิน ถือว่าปานกลางนะครับ ยังไม่ได้ยากมากนะ อ่ะ <coughs> ก็มาดูนะครับ ก่อนอื่น สูตรที่หนึ่งใช่ไหม มันคำนวณได้หนึ่งสามศูนย์เอามาจับคู่กับ เจ็ดแปด หนึ่งสามใช่ไหมครับ อ่ะ ตรงนี้ หนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งหนึ่งหนึ่งสาม สามเจ็ดสามแปดสามหนึ่งสามสามศูนย์เจ็ดศูนย์แปดศูนย์หนึ่งศูนย์สามก็คือ เอามาจับคู่ใช่ไหม มันก็จะได้ สิบสอง ชุดกรอบสีแดงนี้ออกมา <coughs> ใช่ไหมครับ ได้ออกมาเสร็จ แล้วก็มาดูเลขวิ่ง สูตรที่สาม นะครับ ตัวแรกคือเลขศูนย์ เลขศูนย์ในกรอบสีแดงนี้มีไหม ก็คือแถวนี้ใช่ไหมครับ ไฮไลท์ไว้ หนึ่งมีไหม มี แถวนี้ไฮไลท์ไว้ แล้วก็สามหนึ่งใช่ไหมครับ ผลออกแปดสี่สามหนึ่ง ก็คือตรงนี้ <coughs> ใช่ไหมครับ ออกสามหนึ่ง นะครับ เลขวิ่งก็มาที่เลข หนึ่งใช่ไหมครับ เลขวิ่งคือเลขหนึ่งตรงนี้นะครับ เลขวิ่ง ต่อมาเหมือนเดิมนะครับ เอาสูตรที่หนึ่งกับสูตรที่สองเนี่ยเอามาจับคู่กันก่อนนะครับ จับคู่มาก็จะได้สิบสองชุดนี้ออกมา ใช่ไหม แล้วก็เอาเลข เออเอาสูตรที่สามเนี่ยมาคัดอีกทีหนึ่ง แปด แปดชุดนี้ นะครับ แปด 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 เก้า แปด สอง แปด สี่ แล้วก็เลขวิ่งอีกตัวนึงก็คือเลขเจ็ด เจ็ดมีไหมเจ็ด เจ็ดไม่มีก็ <coughs> ผ่านไปใช่ไหมครับ ผลออก เก้า สอง แปด สี่ ออกตรงนี้ แปด สี่ สี่ แปด แล้วก็ เก้า สอง ชุดรองนะครับนะ สรุปงวดนี้ก็คือ มาบนล่างนะครับ แล้วก็เลขวิ่งก็คือเลขแปด นี้นะครับ จับคู่เหมือนเดิม ได้ออกมานะครับ อันนี้เดี๋ยวทำให้มันตรงๆหน่อยนะครับ จะได้ ดูง่ายๆ เลขวิ่งสูตรที่สาม สี่ มีไหมสี่ สี่ไม่มีก็ผ่านไป สาม มีไหมสาม ก็คือมีสามแถวนี้ใช่ไหมครับ ผลออก <coughs> หนึ่ง สอง เจ็ด สี่ ก็มาที่ หนึ่ง สอง แต่เป็นชุดรองนะครับ เพราะว่ามันไม่ใช่ชุดที่ไฮไลท์นะ มาที่ หนึ่ง สอง นะครับ แล้วก็เลขวิ่งก็คือมาที่เลข สี่ หลักหน่วยนะครับ ต่อมา จับคู่ ออกมาได้สิบสองชุด เลขวิ่งคือเลขวิ่งได้ศูนย์ตัวแรกก็ตรงนี้ แถวศูนย์ แล้วก็แถวหนึ่งใช่ไหม ศูนย์กับหนึ่งนะครับ ผลออกสองศูนย์เจ็ดหก ออกตรงนี้สองศูนย์ชุดเน้น <coughs> นะครับ ต่อมาจับคู่ อ่าเลขวิ่งก็เลขวิ่งก็คือเลขศูนย์ ตรงนี้ จับคู่เหมือนเดิมนะครับ ได้สิบสองชุดออกมา เลขวิ่ง ตัวแรกก็คือเลขเก้า เลขเก้าก็คือแถวนี้ แล้วก็ แปดแถวนี้ นะครับผลออก เก้าหกเก้าแปด นะงวดที่แล้วเบิ้ลนะครับงวดที่แล้วนะถือว่าเบิ้ลเก่งนักหวยลาว เก้าหกเก้าแปด ก็มาที่ เก้าแปด ชุดเน้นตรงนี้ใช่ไหมอ่ะ เลขวิ่งก็คือมาที่เก้า แล้วก็แปดนะครับ เลขวิ่งงวดนี้มาสองตัวนะเก้ากับแปด บนล่าง นะครับก็ย้ำอีกทีนึงนะสูตรของผม ไปได้ทั้งบน และล่าง ไปกลับนะครับ วันนี้ก็มาดูวิธีการคำนวณครับวันที่ยี่สิบเอ็ด วันพุธนะวันนี้นะครับ <coughs> วิธีการคำนวณนะครับ อันนี้คือผลงวดที่แล้วออก เจ็ดศูนย์เก้าหกเก้าแปด นะครับ <coughs> วิธีการคำนวณนะครับก็มาเริ่มจากสูตรที่สูตรที่หนึ่งนะครับ สูตรที่หนึ่งวิธีการคำนวณ ก็จะเป็นตำแหน่งตรงนี้นะครับ หก เอ่อ ตรงนี้ เจ็ด เจ็ดบวกศูนย์ สองครั้ง <coughs> บวกเก้าบวกหก แล้วก็บวกห้าคงที่ใช่ไหม เขียนตัวเลขออกมาสูตรที่หนึ่งมันก็คือตรงนี้ เจ็ดบวกศูนย์ สองครั้ง บวกเก้าบวกหกบวกห้าคงที่นะครับ คำนวณตัวเลขออกมาได้เท่ากับ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ด เดี๋ยวเขียนไว้ตรงนี้แล้วกันนะ ยี่สิบเจ็ด มันก็คือ เจ็ด เจ็ดบวกสองเป็นเก้า นะครับ แล้วก็ บวกไปเจ็ดเป็นหก ใช่ไหม ก็คือได้ เจ็ด เก้า หก สูตรที่ หนึ่งนะครับ ตรงนี้ เจ็ด เก้า หก นะต่อไป สูตรที่สองนะครับ สูตรที่สอง ตำแหน่งที่ใช้ก็จะเป็นตรงนี้ เจ็ด บวกกัน <coughs> สองครั้ง ศูนย์ บวกกันสองครั้ง เก้า บวกกันสองครั้ง หก บวกกันสองครั้ง บวกแปด และบวกสองคงที่นะครับ สูตรที่สองเขียนตัวเลขออกมา มันก็คือตรงนี้ เจ็ด บวกกันสองครั้ง ศูนย์ บวกกันสองครั้ง เก้า บวกกันสองครั้ง หก บวกกันสองครั้ง แปด บวกกันหนึ่งครั้ง แล้วก็บวกสองคงที่ อ่า โอเค ถูกต้องนะครับ ก็คำนวณตัวเลขออกมาได้เท่ากับ ห้าสิบสี่ ห้าสิบสี่ ก็คือ สี่ ใช่ไหม สี่ บวกหนึ่ง เป็นห้า บวกสามเป็นแปด บวกสองเป็นศูนย์อ่ะได้ตัวเลขออกมาแล้วสี่ตัว ก็คือสี่ห้าแปดศูนย์สูตรที่สองนะครับ สี่ห้าแปดศูนย์นะ ก็ สูตรสุดท้าย สูตรที่สามเป็นสูตรวิ่งนะครับ สูตรที่สาม ตำแหน่งที่ใช้ในการคำนวณนะครับก็จะเป็นตรงนี้ เจ็ดบวกกันสองครั้ง เก้าบวกกันสองครั้ง หกบวกแปดเอ่อหกบวกเก้าบวกแปดแล้วก็ บวกสี่คงที่นะครับ สูตรที่สามเขียนตัวเลขออกมาก็คือตรงนี้ เจ็ดบวกกันสองครั้งเก้าบวกกันสองครั้งบวกหกบวกเก้าบวกแปดบวกสี่คงที่อ่าถูกต้องโอเคถูกต้องนะครับ คำนวณตัวเลขมาได้เท่ากับห้าสิบเก้า ห้าสิบเก้ามันก็คือ เก้า เก้าลบออกไปหนึ่งเหลือ แปดอ่ะงวดนี้ได้เลขวิ่งก็คือเก้ากับแปดตรงนี้ เก้ากับแปด <coughs> นะครับ อันนี้ก็ คือคือเก้ากับแปด เก้าจุดแปด <coughs> นะครับ อ่ะ ได้ประมาณแล้วทั้งสามสูตรนะใช่ไหมครับ ก็เหมือนเดิมนะ ได้ทั้งสาม ได้ทั้งสามสูตรเสร็จปุ๊บนะครับเอาสูตรที่หนึ่ง เจ็ดเก้า หกใช่ไหมสูตรที่หนึ่งตรงนี้ กับสูตรที่สอง สี่ห้าแปดศูนย์ตรงนี้ เอามันมาจับคู่กันก่อนอันดับแรกนะครับ ผมก็จับคู่มาให้แล้วก็คือตรงนี้ กรอบสีแดงได้ออกมาสิบสองชุดใช่ไหมครับ ได้ออกมาสิบสองชุดสิบสองชุดก็ เดี๋ยวตีกรอบไปให้นะครับ <coughs> ตรงนี้ นะครับ ตัวแรกเราก็มาดูสูตรที่สามใช่ไหมดูไปทีละสเต็ป สูตรที่สามเลขวิ่งก็คือเลขเก้ามีไหมเลขเก้าในกรอบสีแดงมีก็ ไฮไลท์มันไว้นะครับก็คือแถวนี้เก้าสี่ เก้าห้า เก้าแปด เก้าศูนย์ แปด มีไหมแปด แปดมีก็คือตรงนี้ใช่ไหม เจ็ดแปด เก้าแปด หกแปดไฮไลท์มันไว้นะครับก็แปลว่า ไอ้ตรงที่ไฮไลท์เนี่ยมันคือ ชุดเน้นในงวดนี้นะครับ ก็จะมีทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกชุดเน้นนะครับก็เอามันมาเขียนใหม่ให้ดูเรียบง่าย <coughs> เริ่มจากเก้า ใช่ไหม <coughs> ก็จะมีเก้า เก้ สี่ เก้า ห้า แล้วก็ เก้า ศูนย์ ใช่ไหม แล้วก็ชุดที่ติด ติดแปดก็จะเป็น เจ็ดแปด เก้าแปด แล้วก็ เอ่อ หกแปด <coughs> หกแปด ใช่ไหมครับ ชุดรองที่มันไม่ใช่ไฮไลท์ก็คือ มันมันก็จะเป็น เจ็ด เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดศูนย์ อ่า เจ็ดศูนย์นะ แล้วก็ หก สี่ หกห้า หกศูนย์ นะครับ รวมแล้วมันต้องได้ออกมา สิบสอง ชุดใช่ไหม อันนี้ สาม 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 สี่ สิบสอง โอเคนะครับ ถูกต้อง <coughs> ก็ผมก็เอาตรงที่ไฮไลท์เนี่ย ตัวแรกนะ ก็คือติดเก้าใช่ไหม นี่ใช่ไหม เก้า เก้าสี่ เก้าห้า เก้าศูนย์ ชุดติดเก้านะครับ ตรงนี้ชุดเน้นนะครับ ชุดที่ติดแปด ก็คือ เจ็ดแปด เก้าแปด หกแปด ชุดนี้นะครับ ชุดเน้น รวมแล้ว งวดนี้ออกมาได้หกชุดนะครับ หกชุดนะครับ ชอบชุดไหนนะครับ ชอบชุดที่ติด เอ่อ <coughs> ติดเก้า นะครับ ชอบเลขที่ติดเก้าหรือว่าติดแปดนะครับ ก็เลือกเอานะ หกชุดนี้นะครับ ชุดเน้น นะครับ แล้วก็ลอง หรือว่าชอบเลขรองก็เลือกเอานะครับ ชอบชุดไหนนะ ชุดรองก็จะเป็น เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดศูนย์ หกสี่ หกห้า หกศูนย์ นะครับ ตามลำดับ โอเค แนวทางนี้ก็ เป็นสูตรใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ ย้ำอีกทีนะ ไปได้ทั้งบนและล่างไปกลับนะครับ ก็ถ้าชอบแนวทางนี้ นะครับ ก็เดี๋ยวให้เวลาแคปหน้าจอไว้สักแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วเราก็จะ ไปต่อกันที่แนวทาง ดั้งเดิมของเรานะครับ ก็สำหรับแนวทางหวยแนวทางรัฐบาลไทยนะครับ ก็ผมจะทยอยลงให้เรื่อยๆนะครับ ก็จะพยายามสรุปให้เร็วที่สุดนะครับ เท่าที่จะทำได้นะ โอเค เสร็จแล้วนะ <coughs> ทีนี้มาดูแนวทางดั้งเดิมของเรานะครับ อันนี้คือที่ผมให้งวดที่แล้วนะ งวดที่แล้วเนี่ยมันเข้านะครับ มันออก นี่ใช่ไหม เก้าหกเก้าแปด หวยรัฐเอ่อหวยลาวพัฒนาที่มันออกเอ่อวันวันจันทร์วันที่ผ่านมา เก้าหกเก้าแปดก็ผมให้ที่เก้าแปดชุดเน้นตรงๆนะครับ <coughs> แล้วก็ อย่างที่บอกไว้นะครับว่าเลขเก้าคิดว่ามีแน่ๆก็มาจริงๆนะครับเลขวิ่ง แล้วก็ โอเคนะครับก็จะแล้วก็ติดที่เลขเลขกันก็คือ เก้าหกหกหกเก้านะครับนะ เก้าหกเก้าเลขชุดกันนะครับก็สรุปว่ายังไงครับ มาทั้งบนและล่างใช่ไหมครับ อ่า แต่เสียดายนะไม่ ไม่ไม่ไม่แตกสามตัวนะครับ เพราะว่าสามตัวมันก็คือ หก เก้าแปดใช่ไหม โอเคนะครับก็จะมาตามต่อนะครับ สำหรับคนที่จะตามแนวทางดั้งเดิมของเรานะ อ่า อ่าแต่ประเด็นคือว่าผมยังไม่ได้ พิมพ์เข้าไปเลยนะ อืมแต่ก็ <coughs> ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยว พิมพ์เข้าไปเลยก็ได้ อ่ะ เจอแล้วมา มาดูซิว่า จะเดินต่อไหมสูตรดั้งเดิมนะครับ ส่วนตัวนะถ้าสังเกตดูดีๆนะครับถ้าสูตรดั้งเดิมมันเข้าเนี่ยก็พยายามตามนะครับ วันที่วันนี้วันที่เท่าไหร่ยี่สิบเอ็ดวันพุธนะ ยี่สิบเอ็ดวันพุธ ชุดเน้นเออไม่ใช่ชุดเน้นสิวิ่งวิ่งรูดสายวิ่งรูดบนล่างนะครับก็ ให้ไปเลยนะครับ หกกับแปด หกกับแปดนะครับแล้วก็ชุดเน้นชุดเน้น ก็คงไม่พ้น ชุดนี้หกแปด หกห้า หนึ่งหก หกสอง เก้าแปด เก้าเก้าห้า หนึ่งเก้า เก้าสอง เก้าสองนะครับ โอเค ชุดกัน เผื่อชอบหนึ่งศูนย์ ศูนย์หก ศูนย์เก้า นะครับแล้วก็ หกเก้า สามตัวบนนะครับหนึ่งหกแปด หกหกแปด เก้าหกแปด เจ็ดหกแปด หนึ่งเก้าแปด เก้าเก้าแปด ก็อืม ศูนย์หกแปด เจ็ด เก้าแปด เลขวินสี่ตัว เลขวินสี่ตัวก็ เก้าหนึ่ง หกแปด กับ สี่หนึ่ง หกแปด อ่ะ โอเค นะครับ ก็ได้ออกมาแล้วนะครับนะแนวทางดั้งเดิมนะครับ ก็ ส่วนตัวเลขได้มายังไงนะครับก็ ผมก็คำนวณไว้แล้วแหละก่อนล่วงหน้านะครับแล้วก็จดใส่กระดาษไว้นะแล้วก็มานี่แหละ พิมพ์ใส่ใน iPad นะครับ จะได้ดูง่ายๆ อืมโอเค ตัวเลขวันนี้ก็ถือว่าสวยนะครับน่าเล่นนะ แนวทางหวยลาวพัฒนาวันที่ยี่สิบเก้าเออยี่สิบเอ็ดวันพุธวันนี้ นะครับ ชุดเน้นชุดเน้น แปดชุดนี้ <coughs> นะครับ วิ่งรูดสายวิ่งรูดหกกับแปด กัน แล้วก็ สามตัวบน เลขวินสี่ตัว นะครับ <coughs> ชอบชุดไหนนะครับก็เลือกเอานะครับ ส่วนตัวแนะนำนะครับว่าให้เน้นในกรอบสีแดงๆนะครับ ก็คือชุดเน้นนั่นแหละ นะครับ ทีนี้ทีนี้ ทีนี้มาดูตัวเลขที่ผมชอบส่วนตัวนะครับแล้วก็ คิดว่า เป็นตัวเลขที่มันจะยัง มันยังน่าจะยังคงอยู่นะครับก็คือ เริ่มจากเลขวิ่งรูดนะ <coughs> เลขวิ่งรูดเนี่ยวันนี้ผมชอบเก้ากับหก นะครับแต่ แต่ชอบหกมากกว่า ตัวเดียวเลยนะชอบหกมากกว่าวันนี้นะครับ ส่วนเอ่อสำหรับชุดเน้นสองตัวก็คงหนีไม่พ้นชุดนี้ หกแปด เก้าแปด นะครับ หกห้า เก้าห้า นะครับ หกสอง เก้าสอง ครับ ไอที่ไฮไลท์ไว้หกชุดนี้นะครับก็เป็นชุดที่ผมชอบมากในงวดนี้นะครับส่วน ส่วนหก เอ่อ หนึ่งหกกับหนึ่งเก้าก็ชอบแต่ชอบน้อยกว่าตรงที่ไฮไลท์ไว้นะ โดยเฉพาะ ชอบสุดเลยก็คือชุดนี้ ตัวเดิม เก้าแปดหกแปด นะครับเพราะว่างวดที่แล้วมันออก มันออกอะไรนะที่เมื่อสักครู่พิมพ์ให้ดูนะครับออกตัวนั้นแหละ <coughs> อืม อ่าโอเค <coughs> เก้าหก งวดที่แล้วใช่ไหม เก้าหกเก้าแปดนะครับ ก็วันนี้นะส่วนตัวนะครับ ผมคิดว่าเลขเก้ากับเลขหกเนี่ย มันจะยังคงอยู่นะเพราะฉะนั้น วันนี้ก็ จะขอซ้ำไปที่ตัวเดิมก็คือ หกแปด กับเก้าแปดนะครับ นะ งวดที่แล้วมันออกตรงนี้ใช่ไหมก็คือ ออก ออก ออกบนใช่ไหมตำแหน่งตรงนี้คือบน นะครับงวดนี้ มันจะสลับมาล่างหรือเปล่าก็ไม่แน่นะครับเพราะว่าอย่าลืมนะหวยลาวเนี่ยตัวเดิมมันก็ออกได้นะครับ แล้วออกบ่อยด้วยนะ โอเค <coughs> สามตัวบนที่ชอบส่วนตัวในวันนี้นะครับก็คือ อันนี้อันนี้ผมพิมพ์ผิดตัวทีครับมันต้องเป็นหนึ่งเก้าแปดนะไม่ใช่หนึ่งเก้าเจ็ด หนึ่งหกแปด <coughs> หนึ่งเก้าแปด แล้วก็เลขเบิ้ลก็คือ เก้าหกแปด แล้วก็เลขเลขเรียงนะครับ เจ็ดหกแปด เจ็ดเก้าแปดนะครับก็วันนี้ก็คือ สามตัวบนชอบห้าชุดนี้นะครับตรงที่ไฮไลท์ไว้เลยนะ แต่จะ หนักมาที่ชุดนี้หน่อย หนึ่งหกแปด หนึ่งเก้าแปด นะครับ เลขวินสี่ตัวนะครับเผื่อใครชอบ นะครับ ผมจะย้ำไปที่ชุดนี้ เก้าหนึ่ง หกแปด นะครับ นะโอเค ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนาดั้งเดิมของเรานะครับ ก็ย้ำนะครับว่างวดที่แล้วมันเข้านะ เข้าบนล่างนะครับ ก็ถ้าให้แนะนำนะ ก็ถ้ามันเข้าก็ให้ตามต่อนะครับ ตามจนกว่ามันจะหลุดนั่นแหละ โอเค ก็เดี๋ยวให้แคปหน้าจอไว้ไปเป็นแนวทางสักแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วเราก็จะจบคลิปนี้ไว้เพียงประมาณเท่านี้นะครับ คลิปนี้ก็อัปโหลดเสร็จน่าจะ ไม่เกิน ไม่เกินบ่ายหนึ่งนะครับ <coughs> ไม่เกินบ่ายหนึ่งก็ถือว่าได้อยู่นะครับ ได้อยู่ ก็ยังไม่ถือว่าช้านะ อืม โอเคนะทุกคนก็ที่ผมดูเท่าๆที่ดูนะ หกแปดกับเก้าแปดเนี่ย โอกาสที่จะมาวันเนี้ย โอกาสที่จะมาวันเนี้ยสูงมากนะครับ นะ แต่ไม่ได้บอกว่ามันจะมาจริงๆนะ บอกว่าโอกาสที่มันจะมาเนี่ยสูงมากนะครับ ในวันนี้นะครับ ก็อยู่ที่ว่า ถ้ามันมา มัน มันมาตำแหน่งที่เราต้องการหรือเปล่านะครับ ถ้าเรามา ถ้ามันมา ที่ตำแหน่งที่เราต้องการนะครับ ก็เราก็ได้ สิ่งที่เราต้องการนะครับ แต่ถ้ามันมาในตำแหน่งที่เราไม่ได้ต้องการนะครับ ก็ ก็ตุยนะครับนะ ไอสิ่งที่เรา ไอสิ่งที่เราต้องการเนี่ย มันก็คืออันนั้นแหละนะ ก็น่าจะรู้กันอยู่นะครับ ก็คืออะไรนะ โอเค ก็จะประมาณนี้นะทุกคน ก็ค่อยมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ